หลังจากที่เคลียร์คิวงานจนลงตัวแล้วดิวเดอะสตาร์เลยถือฤกษ์ดีวันที่ 18 มีนาคม เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนบุญคุณของบิดามารดา ที่วัดบวรนิเวศวรวิหาร โดยมีคุณบอยถกลเกียรติ และพร้อมศิลปินจากเดอะสตาร์ไปร่วมงาน ท่ามกลางความปลาบปลื้มดีใจของครอบครัวสุพินโยและผู้ไปร่วมงานทุกคนค่ะ
ได้บวชจริงๆครับก็ คือพยายามหาคิวตั้งแต่แข่งเดอะสตาร์เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาได้คิวตอนนี้ครับ
ครับไม่สนใจแบบบวช
ใช่ คือจริงๆแล้วมันด้วยหลายๆอย่างประกอบกันครับผมอย่างช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่เรารู้สึกว่าเราอายุครบเกณฑ์แล้วเราก็เลยอยากบวชแล้วก็ถือเป็นการทดแทนคุณพ่อแม่ด้วย
ครับ
ครับผม ใช่ครับ 20 24ย่าง25ครับผม ใช่ครับแล้วก็ได้บวช ในวันเกิดตัวเองด้วยเพราะวันที่21มีนา21มีนาก็จะเป็นวันเกิดก็ได้ครอบคลุมในวันเกิดไปเลย
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยไหมครับที่บวชในช่วงเบญจเพสด้วย
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งแล้วก็อยากบวชด้วย
คุณแม่ว่าไงบ้างครับพอทราบ
แม่ดีใจมากครับคุณแม่เมื่อเช้าขอขมาคุณแม่น้ำตาไหลเลยครับ
อืม
ใช่
ให้พรอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คุณแม่ก็บอกว่าให้ศึกษาดีๆให้ตั้งใจดีๆเพราะว่า แม่ก็บอกว่าแม่เชื่อว่าถ้าตั้งใจก็ทำได้ทุกอย่าง
นี่คือภาพนะคะใน ตอนที่มีงานนะคะ ก็เป็นการโปรยทานของนาคดิวนะคะ ตอนนี้ยังเป็นนาคอยู่ และต่อมานี้ก็เป็นภาพพิธีในโบสถ์นะคะ
ที่เหลือน้อยตอกย้ำลงไป ว่าวันนั้นโง่แค่ไหน
และตอนนี้ก็ได้เป็นพระดิวนะคะ พระดิวได้ฉายาว่าธรรมวังโส แปลว่าตระกูลของผู้มีธรรมค่ะ นี่นะคะ และพระดิวนี้นะคะก็ยังไม่มีกำหนดการที่จะลาสึกแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน และยังไงนะคะ พวกเราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ